กลับมาติดตามกันต่อนะครับแล้วช่วงนี้ก็คือสดจากที่จริงวันนี้เนี่ยคุณชินไปตรวจสอบ ชลบุรีฮะเป็นที่อำเภอพานทองหมู่บ้านเนี้ยชื่อหมู่บ้านเขาดีมากเลยนะขออนุญาตพูดชื่อนะแต่ผมไม่บอกว่าเป็นหมู่บ้านนี้ที่เท่าไหร่เขาชื่อหมู่บ้านแสนรัก
ค่ะ อะฮะ อืม
แต่ลูกบ้านเนี่ยมีปัญหากันนะครับบ้านสองหลังหลังหนึ่งเนี่ยสังสรรค์เสียงดังกันแบบทั้งคืนนะคุณตาล
อะฮะ
แล้วเวลาเมาก็มีพฤติกรรมคือชอบไปหาเรื่องไอ้บ้านข้างๆอีกเตือนไม่ได้เลยนะฮะวันนี้ไปตรวจสอบติดตามในสดจากที่จริงครับ คุณชินยืนอยู่ในหมู่บ้านแล้วนะครับเชิญคุณชินเลยครับ
อา เชิญค่ะ
ขอบคุณมากนะครับทั้งสองท่านครับที่คุณเบ้นบอกเมื่อสักครู่เนี่ยว่าบ้านหลังเดียว ข้อมูลตรวจสอบเมื่อสักครู่ไม่ใช่นะฮะล่าสุดเนี่ยได้รับการยืนยันจากคนในหมู่บ้านแล้วมีทั้งหมด3หลังที่ปาร์ตี้กันเนี่ยแหละครับแต่วันนี้เราไม่ได้ จะมาเพื่อที่จะให้เพื่อนบ้านเนี่ยเขาทะเลาะเบาะแว้งแต่อยากจะเป็นชนวนอยากจะเป็นตัวกลางในการแก้ไขปัญหามาหันหน้าคุยกันจะดีกว่านะครับเพราะว่าต้องอยู่กันยาวๆอย่าทะเลาะกันเลยดีกว่าฮะคุณผู้ชมก่อนอื่นเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องนี้กันก่อนเป็นปัญหาเพื่อนบ้านจริงๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดเพลงเสียงดังเสาร์อาทิตย์ปาร์ตี้กันเนี่ยแหละฮะเสียงดังขนาดไหนคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันก่อนครับ นี่แหละฮะที่เราได้ชมเนี่ยดังไหมผู้ชมเสียงค่อนข้างดังนะมันเป็นถนนอยู่กลางหมู่บ้านอ่ะตามภาพก็จะเห็นว่ามีรถปิกอัพคันหนึ่งเนี่ยเปิดเพลงอยู่กลางซอยของหมู่บ้านแล้วก็เปิดประตูรถใช่ไหมแล้วก็มีคนเนี่ยมาคุยกันมาสังสรรค์กันในช่วงกลางค่ำกลางคืนปัญหาก็คือบ้านที่หมู่บ้านนี้เขามีอยู่หลายหลังนะฮะมีทั้งหมดในซอยเนี่ยประมาณสักราวๆ 20-30 หลังด้วยกันแต่คนที่สังสรรค์เนี่ยมีไม่กี่หลังครับก็ทำให้ชาวบ้านหลาย หลายบ้านเนี่ยเขาก็อยากจะร้องเรียนบางบ้านก็ไม่อยากมีปัญหาก็ไม่อยากคุยอยากจะทนกันไปแต่บางบ้านเขาทนไม่ไหวก็เลยเอาคลิปนี้มาล้อมกับเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 3นะครับว่า จะทำยังไงต่อไปนะครับแล้วก็นี่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแสนรักไม่บอกเลยเหมือนกันนะฮะที่ไหนแต่อยู่ที่พานทองชลบุรีมาคุยกันสดๆดีกว่าผู้ชมตัดภาพบรรยากาศกันดูนะฮะผมจะให้ดูคร่าวๆกันก่อนนะครับว่าสภาพจุดที่เกิดเหตุเนี่ย ผู้ชมอยู่ตรงนี้นะทีมงานเนี่ยเรายืนอยู่เนี่ยคืออยู่ตรงนี้นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะฮะช่วงกลางดึกก็จะเป็นลักษณะบ้านแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีรถเนี่ย ขออภัยฮะคือเราจะไม่บอกพิกัดบ้านแต่ปัญหาคือเนี่ยจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว อยากจะให้มาเนี่ยมาคุยกันหน่อยมาปรับความเข้าใจกันนะครับในเรื่องดังกล่าวเพราะว่าไม่อยากจะให้ทะเลาะเบาะแว้งกันมาคุยกับ เจ้าของคลิปนะฮะที่ส่งเรื่องเข้าไปนะครับว่าอยากจะมาเตือนภัยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยลูกชายมาจอดหน้าบ้านก็โอ้โหโดนหาว่าหาเรื่องด้วยอยู่กันยังไงต่อไปเนี่ยถามคนนี้ก่อนเลยฮะคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ซื้อบ้านมานานหรือยังฮะ
เข้าปีที่2แล้วค่ะ
ตั้งแต่แรกเลยไหมที่มีเสียงดังรบกวน
ใช่
เคยได้คุยกันไหมฮะว่าแบบขอให้เบาเสียงหน่อยลดเสียงหน่อย
ไม่ได้คุยอะค่ะ คือถ้าเวลาคนกินเหล้าอะ เรา คุยไปก็เหมือนทะเลาะกันน่ะ
ส่วนใหญ่จะเกิดเรื่องเนี่ยที่มันเสียงดังๆเนี่ยช่วงวันไหนฮะ
ช่วงวันหยุดค่ะ
วันหยุด
ใช่
นี่คือเรานอนเนาะ
ใช่
ไม่ใช่ปาร์ตี้อยากจะพักผ่อน
ใช่
ซื้อบ้านที่นี่มาก็ต้องการที่จะ
พักผ่อนเนาะ
พักผ่อน
บางทีก็ช่วงเย็น มันก็เป็นบางครั้ง
แล้วเห็นว่าเนี่ยอย่างลูกชายก็เคยถูกมีคอมเมนต์ด้วยเหรออยู่บ้านติดกันเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเคยโดนมาหาเรื่องครับ
ยังไง ฮะ
แบบเขาเมาแล้วเขาชอบแบบเดินมาหาเรื่องอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อยากจะบอกเพื่อนบ้านหน่อยไหมไหนๆก็แบบคืออยู่ติดกันอยู่ละแวกเดียวกันก็ไม่อยากให้ทะเลาะเนาะ
ครับ
อยากฝากเขาบอกหน่อยนิดนึง
ก็ เปิด
กันก็ต้องสะกดคำว่าเกรงใจเป็นนะคะ
อ๋อคือเก
อยู่ในสังคมส่วนรวมอะ
รงใจกันหน่อย
ใช่
นะครับ สั้นๆนะครับนะฮะคุณพี่ขอบคุณนะครับแล้วก็น้องด้วยนะครับขอบคุณนะฮะอันนี้คือ เป็น แหล่งข่าวที่ได้มีการร้องเรียนเข้ามาในพื้นที่ของหมู่บ้านแต่ทีนี้จะให้คุยสภาพบ้านหน่อยคือบ้านเนี่ย ผมไม่ถ่ายบ้านแล้วกันนะฮะ บ้านอยู่ฝั่งนี้นะครับบ้านอยู่ฝั่งนี้ที่เมื่อสักครู่เนี่ยคุยกันตามคลิปนะครับส่วนบ้านที่ปาร์ตี้อยู่ถัดมาตรงนี้นะฮะมีทั้งหมด3หลังบ้านตรงนี้นะครับแล้วก็บ้านที่อยู่อีกฝั่งถัดไปก็คือตรงนี้ประกบกันเลยนะฮะ ประกอบกับบ้านฝั่งตรงข้ามอีกหนึ่งหลังเป็น3หลังในที่ห้อมล้อมเขาทีนี้ คนที่มาร้องเนี่ยคือไม่ใช่ร้องกับเราคนเดียวนะฮะมีข้อมูลก็คือประมาณ 2-3 หลังเนี่ยที่มีการกล้าจะพูดกับเราพยายามที่จะถามบ้าน3หลังนี้แล้วว่าพี่เป็นยังไงแต่ปรากฏว่าวันนี้เขาทำงานกันอยู่นะครับแต่ว่าช่วงเย็นเนี่ยทีมข่าว Workpoint ยังคงเกาะติดจะต้องมีการเคลียร์ใจกันหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันก็ต้องมีการสมานฉันท์กันนะครับแล้วก็ถ้า เขาอยากจะพูดคุยกันปรึกษาประสานกับทีมข่าว Workpoint ได้เรายินดีเป็นตัวกลางในเรื่องนี้ด้วยนะครับส่วนช่วงนี้นะรายงานคร่าวๆล่าสุดเท่านี้ก่อนนะครับสนับสนุนการรายงานสดโดย AIS 5G ครับ
ครับขอบคุณคุณชินมากครับอย่างน้อยก็ตอนนี้เราทราบแล้วแหละว่าไม่ใช่หลังเดียว
ค่ะ อือฮึ
3หลังนะฮะที่มีพฤติกรรมแบบตุ้มตามขนาดนี้
แล้วส่วนคนที่คุยกับคุณชินก็คือบ้านอยู่ตรงนี้ 1 2 3
ล้อมเลย โอ้ย
ล้อมเขาอย่างนี้แล้วก็
เวียนหัว
บ้านที่เสียงดังเขาไปทำงานเดี๋ยวคงกลับมาแล้วจะได้คุยกับน้องชิน
ครับ
นะคะมาเคลียร์กันหน่อยว่าทำไมมีน้ำใจเปิดเพลงเผื่อเพื่อนบ้านบ่อยจังเลยนะอ่ะ
เต้นกันทั้งซอยเลย
เออ